บนโซเชียลมีการแชร์บทความ หก วิธีรักษาหลอดเลือดขอดหรือเส้นเลือดขอดได้โดยไม่ต้องผ่าตัด มีตั้งแต่ปรับพฤติกรรม เลือกกินอาหารและสมุนไพรบางชนิด ลดน้ำหนัก ออกกำลังกาย และใส่ถุงน่องเส้นเลือดขอด หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์หลอดเลือด ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ที่เขาแชร์ หก วิธีการรักษาเส้นเลือดขอดโดยไม่ต้องผ่าตัดนี่จริงไหมครับ
ใน หก วิธีนี้มีทั้งจริงและไม่จริงในการที่ช่วยรักษาหลอดเลือดขอดครับ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดขอดไม่จำเป็นที่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะของโรคครับ
ที่เขาแชร์ หก วิธีรักษาเส้นเลือดขอด ข้อแรก ปรับพฤติกรรมไม่อยู่ในท่าเดิมนานๆ จริงเหรอครับ
ข้อนี้จริงครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็สามารถช่วยเรื่องหลอดเลือดขอดให้ดีขึ้นได้ครับ การเดินหรือการขยับปรับเปลี่ยนท่าบ่อยๆ ก็สามารถลดความรุนแรงของเส้นเลือดขอดได้ครับแต่สำหรับในรายที่มีความรุนแรงของโรคที่มากขึ้นแล้วนะครับ แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจจะไม่พอนะ ควรมาพบแพทย์เพื่อดูการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมแต่ละรายต่อไปครับ
ข้อ สอง เลือกกินผักผลไม้ที่มีสารฟลาโวนอยด์และไบโอฟลาโวนอยด์ เช่น บลูเบอร์รี่ หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และดาร์กช็อกโกแลต
อันนี้ไม่จริงนะครับ อาหารไม่สามารถช่วยรักษาเรื่องหลอดเลือดขอดได้ ถึงแม้จะมีสารอาหารที่จำเป็นในการรักษาหลอดเลือดขอด แต่ก็มีปริมาณน้อยมากที่ไม่สามารถทำให้อาการของหลอดเลือดขอดดีขึ้นนะครับ
ข้อ สาม เขาบอกว่ากินสมุนไพรบางชนิด เช่น ใบบัวบก กระเจี๊ยบแดง พริก กระเทียม ผักชี ช่วยรักษาเส้นเลือดขอดได้จริงไหมครับ
ปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนในการใช้สมุนไพรมารักษาโรคหลอดเลือดขอดในการรักษาหลักนะ แต่การใช้สมุนไพรก็สามารถช่วยลดอาการต่างๆที่เกิดจากเส้นเลือดขอดได้ เช่นอาการปวดบวมเมื่อยก็จะช่วยลดได้ครับ แต่ไม่ได้ใช้ในการรักษาหลักครับ
ถัดมาข้อ สี่ เขาบอกให้ออกกำลังกาย เช่น เดิน เล่นโยคะ แอโรบิก หรือปั่นจักรยาน
การออกกำลังกายลักษณะนี้ช่วยลดอาการของหลอดเลือดขอด แต่ไม่ได้ทำให้หลอดเลือดขอดที่มีอยู่หายไป การบริหารร่างกาย การเดิน การวิ่ง หรือแม้กระทั่งการโยคะ กระตุ้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดหลอดเลือดดำทำงานได้ดีขึ้น สามารถลดอาการขอดของหลอดเลือดได้ แต่ที่เป็นอยู่จะไม่หายไปครับ
ข้อ ห้า ใส่ถุงน่องเส้นเลือดขอดหรือถุงน่องแรงดัน ใช้ได้ไหมครับ
การใส่ถุงน่องแรงดันสามารถลดอาการในผู้ป่วยหลอดเลือดขอดได้ รวมถึงเป็นการป้องกันโรคหลอดเลือดขอดในระยะเริ่มต้น เราจะแนะนำให้ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดขอดใส่ถุงน่องในระยะเริ่มต้น แต่ถ้าเป็นมากขึ้นอาจจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดครับ แนะนำให้มีการใส่ถุงน่องอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยชะลอระยะของโรคได้
และสุดท้ายข้อ หก รักษาโรคเส้นเลือดขอดได้โดยการลดน้ำหนัก
อันนี้จริงครับ การลดน้ำหนักก็ทำให้ผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดขอดอาการดีขึ้น ชะลอความเสื่อมของโรคหลอดเลือดขอด เราจึงแนะนำให้ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดขอด ถ้ามีภาวะน้ำหนักเกินร่วมด้วยลดน้ำหนักด้วยครับ
อาจารย์อธิบายการรักษาเส้นเลือดขอดต้องดูความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละราย
หลอดเลือดขอดมีทั้งการรักษาที่ผ่าตัดและไม่ผ่าตัดนะครับ การรักษาโดยการไม่ผ่าตัดคือการใส่ถุงน่องแรงดัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดน้ำหนักร่วมกับการทานยา ถ้าระยะของโรคท่านเป็นมาก และแพทย์แนะนำให้ผ่าตัด การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การควบคุมอาหารหรือควบคุมน้ำหนัก อาจจะไม่ได้ทำให้ตัวโรคดีขึ้นครับ
สำหรับผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
สำหรับผู้ป่วยที่แพทย์แนะนำให้เข้ารับการผ่าตัดถ้าท่านทิ้งไว้อาจจะทำให้มีความรุนแรงของโรคมากขึ้น และมีแผลเรื้อรังบริเวณข้อเท้า และทำให้การรักษาใช้ระยะเวลาที่นานมากขึ้นครับ ในผู้ป่วยหลายรายที่แพทย์แนะนำให้ทำการผ่าตัดหลอดเลือดขอด แต่ยังกังวลเรื่องการกลับมาเดินหรือใช้ชีวิตประจำวันหลังการผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดเส้นเลือดขอด ปัจจุบันมีเป็นแบบแผลเล็ก อาจจะพักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ที่ยังเดินไม่ได้ แต่ว่าแผลประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลเองครับ หลังการผ่าตัดแล้วผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กลับมาเดินได้ดีขึ้น
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์ หก วิธีรักษาเส้นเลือดขอดได้โดยไม่ต้องผ่าตัดนี่เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้มีทั้งส่วนจริงและไม่จริงครับ ผมคิดว่าควรแชร์ในบางส่วนที่มีหลักฐานชัดเจนว่าช่วยรักษาและบรรเทาอาการของเส้นเลือดขอดครับ
รักษาโรคอย่างถูกต้องจะช่วยให้โรคไม่ลุกลามและลดปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์